แพงมากค่ะ
ก็ถือว่าแพงนะครับ
อ๋อที่ผ่านมาจ่ายแพงจริง
แพงค่ะ
แพงนะ
แพงค่ะ
สนใจถ้าสมมติว่ามันคุ้มในอนาคตอะค่ะ
น่าสนใจ
สนใจ
ติดแน่นอนครับถ้ารัฐบาลไม่เก็บเงินเราอีกนะ
คิดว่าสนใจค่ะ
ขายเราสี่บาทก็ต้องซื้อคืนราคาเท่าที่เขาขายหรือว่ามากกว่านั้นด้วยซ้ำ
ถ้าเขาขายสี่รับซื้อเราสักสามสิฮะ
ผมก็ว่าประมาณอยู่ที่สามบาทสองบาทกว่าสามบาท
เท่ากันปะประมาณสี่บาทเท่ากันแหละ
ก็เท่ากับสี่บาทที่เขาเก็บเรา
เหรอโอ้ต่ำกว่าที่เดา
อ๋อครึ่งเดียวเอง ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำคิดว่ามันไม่น่าคุ้มแล้วไหมคะ
อ๋อครึ่งเดียวเราซื้อมาทำไมแพงกว่า
อืม ที่ซื้อจากเราน้อยแท้ที่เก็บเราเยอะเยอะ
ธรรมดา <laughs> ทำใจเถอะครับ ก็ซื้อเราจนกว่าเราจะหมดสภาพแล้วเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมฮะ สักยี่สิบปีขึ้นด้วยกัน
สักประมาณยี่สิบปี
ก็ยี่สิบปี
ผมว่ากูขับมันก็สิบปีกันละมั้ง
เขาก็ต้องรับซื้อเต็มสิยี่สิบห้าปี
ขายคืนสิบปีได้ไง มันไม่คุ้ม
มันไม่น่าสนใจอะครับ
โอ้คิดหนักเลยค่ะต้องคิดต้องคิดก่อนค่ะ
ความแฟร์ไม่มีความยุติธรรมอยู่ที่ความพอใจ
แล้วบอกให้คนไทยช่วยประหยัด
อาจารย์ครับดูวิดีโอนี้เนี่ยแล้วอาจารย์รู้สึกยังไงครับ
อย่างแรกนะครับไม่แปลกใจ เพราะว่าข้อมูลเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือประชาชนน่าจะเห็นความไม่ยุติธรรมในเรื่องนี้อยู่พอสมควรแล้วครับอันที่สองก็คือน่าเห็นใจว่าทำไมนโยบายของประเทศไทยเหล่านั้นมันจึงมาบูดเบี้ยวหรือว่าบิดเบี้ยวไปเช่นนี้
อาจารย์คิดว่าราคาและระยะเวลาในการรับซื้อกกพมีหลักคิดยังไงครับ
จุดสำคัญจุดแรกเลยก็คือเรื่องของการรับซื้อที่ราคาสองบาทยี่สิบนะครับสองบาทยี่สิบเนี่ยต้องบอกว่า ถือว่าเป็นราคาพอๆกันกับราคาขายส่ง ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยขายให้กับกฟนหรือกฟผนะครับนั้นแล้วเนี่ยตอนที่ตั้งราคาเนี่ยก็คงคิดว่าเหมือนกับรับซื้อไฟฟ้าจากกฟผเนี่ยแหละเอามาขายต่อท้ายสุดแล้วราคาสองบาทยี่สิบถึงแม้จะดูต่ำนะครับแต่ก็ยังมีโควต้าด้วยแปลว่าไม่ได้ว่าขายได้ไม่จำกัดนะครับสองบาทยี่สิบนี่ก็ได้เฉพาะห้าสิบเมกะวัตต์หรือหนึ่งร้อยเมกะวัตต์เท่านั้นเองนั้นแล้วยังถือว่าเป็นมาตรการที่ห่างไกลจากความเป็นจริงที่จะส่งเสริมในระยะเวลาสิบปีเนี่ยครับ แท้จริงแล้วตัวแผงมีอายุ ยี่สิบห้า ปีก็จริงครับแต่รับซื้อ สิบ ปีเนี่ยก็ดูเหมือนเขาพยายามที่จะกีดกันไม่ให้นโยบายนี้มันเป็นรูปธรรมเกิดขึ้นจริงดูเหมือนว่าทำแล้วแต่ได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ยก็ไปโทษที่ประชาชนแทน
อาจารย์คิดว่านโยบายเกี่ยวกับเรื่องโซลาร์เซลล์ในประเทศไทยเนี่ยที่ดีและทำได้จริงเนี่ยควรจะมีหน้าตาเป็นยังไงครับ
เรื่องนี้ผมอยากจะรวบตึงให้เหลือสักสามข้อนะครับข้อแรกถ้าเรามองถึงภาคครัวเรือนและภาค เอส เอ็ม อี ซึ่งถือว่าเป็นรากหญ้าของประเทศไทยกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือมากเป็นพิเศษเราควรจะให้นโยบายในเรื่องของการทำ Net metering คือหักลบกลบหน่วยกันไปเลย หน่วยที่ผลิตได้เท่าไหร่ในทั้งเดือนหักลบกับหน่วยที่ใช้นะครับเหลือสุทธิกี่หน่วยจ่ายเท่านั้นพอ ซึ่งการทำแบบนี้ครับทำให้เขาพึ่งพาตนเองได้ค่าไฟโดยรวมลดลงนะครับแล้วก็คนที่ไม่ได้ติดโซลาร์เซลล์ก็ค่าไฟลดลงด้วยเพราะว่าเราซื้อเชื้อเพลิงต่างประเทศน้อยลงนั่นเองข้อที่สองนะครับจุดสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของกระบวนการในการขออนุญาตครับทุกวันนี้มีความยุ่งยากต้องมีใบอนุญาตต้องมีวิศวกรเซ็นรับรองต้องเดินทางหลายสายที่นะครับกว่าจะได้เข้าสู่ระบบได้ถ้าเราทำให้มันเป็นจุดเดียวจบวันเดียวเสร็จนะครับแน่นอนเลยครับว่าจะมีคนเข้าร่วมโครงการเหล่านี้เป็นจำนวนมากมีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยนะครับอันที่สามครับที่สำคัญไม่แพ้กันประเทศไทยในอนาคตครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าจะต้องเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยโซลาร์เซลล์เราอาจจะต้องมีโซลาร์เซลล์มากกว่าปัจจุบันถึง ห้าสิบ เท่าเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเตรียมการครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการผลิตแผงโซลาร์เซลล์หรือเรื่องการทำอินเวอร์เตอร์ครับสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่เตรียมพร้อมวันนี้วันหน้าเราก็จะต้องพึ่งพาต่างประเทศตลอดไป
อาจารย์ให้ทางออกมาสามทางแล้วนะครับแต่ใครจะทำให้มันสำเร็จล่ะครับ
ครับ แน่นอนเลยครับอันดับแรกก็คือกกพคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเพราะเขาคือผู้กำกับนโยบายต่างๆนะครับให้เป็นไปตาม ที่รัฐบาลกำหนดนั้นแล้วนะครับถ้ากกพมีความกล้าหาญนะครับเห็นอนาคตของประเทศเป็นที่ตั้งแล้วก็เอาประชาชน ประโยชน์เป็นหลักนะครับท้ายสุดแล้วครับนโยบายเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคครัวเรือนต่างๆนะครับยินดีที่สนับสนุนถ้าเราช่วยกันในการผลักดันครับผมเชื่อว่าจะต้องเกิดขึ้นจริงได้อย่างแน่นอน